เราก็จะมาดูผลงาน เมล็ดมังคุดที่เพาะไว้กันนะครับ นี่นะครับ ผ่านไปประมาณสองสัปดาห์ ก็ งอก งอกดีนะครับ ทุกเม็ด เม็ดบางเม็ดก็ยังไม่งอกขึ้นมานะครับ แต่ว่าก็ยังงอกอยู่ ยังเห็นอยู่ ยังเห็นยอดอยู่ครับ เนี่ยนะครับ ส่วนต้นอื่นๆก็เรียบร้อยครับ งอกสูงขึ้นมาก็มี งอกเตี้ยๆก็มีนะครับ ถือว่าประสบความสำเร็จครับ
ถุงอ๋อถุงนี้ก็มีแต่มันเตี้ย
อืม ถุงนี้ก็งอกแล้ว นี่งอกแล้ว นี่ก็งอกแล้ว
อันนี้เพาะ
ส่วนอันนี้เพิ่งเพาะเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว เพิ่งเพิ่งเอาลงถุงอาทิตย์อาทิตย์ที่แล้ว
อันนี้ใส่สองเม็ดเลยเหรอ
ถุงนั้น กันเสีย
อ๋อ
ก็เลยใส่ไว้สองเม็ด
โอ้เยอะเลย
โอ้ งอกทั้งสองเม็ดเลย มันจะร้อยเปอร์เซ็นต์ละ เนี่ย วิธีการนี้นี่การันตี ได้เลยนะครับ ว่างอกนะครับ ถุงที่ใส่ไว้สองเม็ดกันว่าจะเสีย ก็ไม่เสียนะ งอกขึ้นมาสองเม็ดสองเม็ด ถุงนี้ใส่สามก็งอกสาม ครับ ส่วนตรงนี้นะครับ เรามาเปรียบเทียบให้เห็นกันนะครับ ระหว่าง การเพาะเมล็ดมังคุด โดยการที่เราบ่มไว้ก่อนอย่างคลิปก่อนๆหน้านี้นะครับ กับอันนี้ ก็คือเป็นเม็ดมังคุดที่รุ่นเดียวกันเลยนะครับ อันนี้ผม แกะเสร็จแล้วก็เอามา เพาะใส่ใน กระถางเลยนะครับ โดยไม่ผ่านการบ่ม ก็จะเห็นว่านี่ต้นที่โตที่สุดนะครับ ก็ยังสู้พวกนี้ไม่ได้นะครับ ต่างกันเยอะ ความเจริญเติบโต บ่มก่อนนะครับ นอกจากเปอร์เซ็นต์จะสูงแล้ว ยังเติบโตได้ดีกว่านะครับ อันนี้ก็รุ่นเดียวกันนี่พร้อมกันเลยนะครับเนี่ยเม็ดนี้ อันนี้เพิ่งงอกรากนะครับ แต่ไม่รู้ว่าจะรอดไหม เพราะว่า อ๋อยอดออกมาละนิดนึง เล็กๆเห็นไหม ออกมาละ นะครับ ก็นี่ให้ดูเลยนะครับ อันนี้คือลงกระถางเลยโดยไม่ผ่านการบ่มเมล็ด ส่วนนี้เอาไปบ่มก่อนใน กล่องเซเว่นกล่องกับข้าวเห็นไหมครับ แบบทิชชู่ ได้เป็นอย่างนี้ ส่วนที่เห็นทั้งหมดนะครับ ก็ผ่านการบ่มมาเรียบร้อย